แล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปตักปลาสายแปลกที่เรียกได้ว่าบ่อน้ำเนี่ยสกปรกมากๆเลยดำปิดปีเลยทุกคน มันแปลกยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเป็นปลาสายอะไรกันแน่บ่อน้ำนี่โอ้โหนี่ทุกคนอย่างสวยบอกเลยคอกนี้เป็นคอก multicolor เบ็ดเหลืองนะครับหลายๆคนคิดว่าเป็นปลาคาร์ฟไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นปลาสาย multicolor เนาะสีแบบจะหลากหลายตามชื่อเลยมันตักยากเหลือเกินเล่นวิ่งใหญ่แล้วกัน โอ้เรียบร้อยครับทุกคนได้มาแล้วต้องโชว์สักหน่อยพอเจออะไรเด็ดต้องโชว์สักหน่อยทุกคน นี่ยังสวยทุกคนตัวนี้มันเป็นปลาที่แบบใหญ่แล้วก็สีดีมากๆเลยทุกคนดูยังไงคือหางเปิดสีเข้มแบบเนี้ยคือแบบเก็บไว้ได้เลยตอนนี้รู้สึกว่าตักไม่ค่อยโดนตัวปลาแล้วเดี๋ยวใช้สายนะครับมาดูดน้ำลักน้ำนะฮะลักเนี่ยเป็นรอลิงนะไม่ใช่รอเรือทุกคนเราก็จะลักน้ำทำการลักน้ำเนี่ยเปิด น้ำออกมาอย่างนี้หลักการคือไล่ลมออกจากสายให้หมดนะครับน้ำก็จะออกมาอย่างนี้เลย จากนั้นเราก็มาเตรียมนะฮะก่อนที่น้ำจะแห้งเราก็มาเตรียมขวด ว่างๆนะครับเราก็ไปใส่น้ำรออย่างนี้เลยนะครับทุกคนเราจะได้เอาปลาลงนะฮะ ส่วนตรงนี้ผมจะเอามาฟอร์มไว้ในขวดตรงนี้ก่อนนะครับประมาณเดือน2เดือนประมาณนี้นะฮะทุกคนแล้วเราก็จะเปิด อะไรดีเราจะเลือกเปิดอะไรเปิดให้ทุกคนเข้ามาชมแล้วกันปลาเต็มฟอร์มอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับน้ำแห้งแล้วก็มาเทต่อนี่ อย่างร้อนทุกคนวันนี้ <laughs> แล้วไม่ใช่บ่อเดียวนะวันนี้ต้องเอาขึ้นทั้งหมด3บ่อแล้วก็จะ <laughs> เราจะมาสรุปกันว่าวันนี้ได้ตัวผู้ทั้งหมดกี่ตัวนะฮะวันนี้เอาขึ้นทั้งหมด3บ่อนะไม่ใช่บ่อนี้บ่อเดียวเนี่ยตัวผู้ตัวใหญ่ๆเลยนะที่เอาขึ้นมาได้ทั้งหมด60ตัวทุกคนตัวใหญ่สีดีๆเลย ส่วนตัวเมียไม่ต้องบอกนะครับตัวเมียเป็นร้อยทุกคนใส่น้ำใส่ปลาอย่าลืมใส่ใบหูกวางน้ำจะสีเป็นอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วทุกคนวันนี้พามาเกี่ยวข้าวนาแม่อีกแล้วทุกคน เก๊กสักหน่อยทุกคนครับวันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวก็รถเกี่ยวของพี่ชายทุกคนใครที่แบบอยากติดต่อได้วิสรุตขวัญตานะครับเฟซบุ๊กเลยนะครับรถเกี่ยวถั่วก็มีทุกคนเดี๋ยวพาไปเที่ยวดูรถเกี่ยวถั่วแหมลิ้นจะพันแล้วตอนเนี้ยคือวันนี้ต้องรีบเกี่ยวนะจริงๆข้าวจะติดเขียวนิดนึงแต่ว่ากล้องโทรศัพท์ของผมเนี่ยมันจะแบบ สีมันจะอมเหลืองๆหน่อยทุกคนคือต้องรีบเกี่ยวเพราะว่าเพี้ยเนี่ยมันลงนะครับทุกคนอันนี้เป็นคิวบ่ายเลยทุกคนครับก็ต้องมาเกี่ยวแล้วก็ผมเป็นคนเกี่ยวข้าวนะครับจริงๆมีน้องอีกคนนึงที่เขาทำงานอยู่แต่ว่าผมอยากถ่ายเอาแบบ อะไรอะเอาคอนเทนต์ไงทุกคนแต่แบบคลิปผมจะได้ยาวๆหน่อยก็เลยแบบมาถ่ายนี่รถเกี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้ข้างบนเขาจะเรียกอุ้มนะครับตรงที่หมุนๆเรียกว่าสกาวไอ้ตรงนี้คือท่อปล่อยข้าวนะครับทุกคนพอเราปั่นข้าวตรงนี้มันจะดูดลงไปนะครับมันจะดูดข้าวที่อยู่อุ้มบุญนะครับดูดลงแล้วก็ปล่อยท่อนี้เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยมันดูดจุ๊บๆๆๆอย่างนี้นะครับทุกคนพยายามอย่ายืนข้างบนนี้นะแต่ผมยืนไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณที่กดติดตามด้วยครับ